เขาบอกดูหน้าคนเนี่ย ก็รู้แล้วว่าคนนี้ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติ
ตรงนี้มีส่วนเพราะว่าเพราะว่ามันมีกระแสไง
จริงไหมคะ
กระแสพวกเนี้ยมันจะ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 รับรู้กันได้อะมันเหมือน
เหรอคะ
มันเหมือนจิตจิตกับสมองเนี่ยการการรับรู้มันไม่เหมือนกันนะสมมุติว่าสมองเนี่ยเออมันต้องมันต้องมีการประมวลผล
ค่ะ
มีข้อมูลเบื้องต้น
ค่ะ
แล้วก็ผ่านการประมวลผลแต่จิตเนี่ยมันเป็นจิตเนี่ยความรู้ระดับจิตเนี่ยมันเป็นความรู้พิเศษ ที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นญาณพิเศษอะ
เอ่อเดินมาเนี่ย ดูหัวคิ้วขมวดไหม ดูแววตาแบบไหน ดูสีผิว ดูผิวหน้าอะไรเงี้ย
ครับ
ดูออกเลยเหรอคะ
คือเขาจะรับรับรับรู้กันได้สมมุติเราไปอยู่ใกล้ๆกับเอ่อยกตัวอย่างสมมุติว่าเราไปอยู่ใกล้คนดีมากๆเนี่ย
รับกันได้ <laughs> อ่าฮะ
เป็นประเภทนักบุญ
ค่ะ
หรือพระอริยเจ้าเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงความเยือกเย็น
คนมีจิตใจดี ค่ะ
โดยที่ท่านก็ยังไม่ได้พูดอะไรนั่นแหละ
ค่ะ อยู่แล้วเย็น
บางทีท่านท่านดุ ท่านดุท่านอะไรแต่เราก็ยังเย็นอยู่ตรงนี้คือตัวกระแสที่มันเมตตาที่มันเข้ามา
ค่ะ
เข้ามาเรื่อยๆแล้วแล้วกระแสตรงเนี้ยคือประโยชน์เนี่ยนอกจากเรื่องร่างกายแล้วเรื่องสมองเงี้ยที่ที่เขาบอกว่าเกิดปัญญาญาณทัศนญาณต่างๆเนี่ยเหมือนเอ่อ ยกตัวอย่างเหมือนสตีฟจ็อบส์เงี้ย ถ้าไปอ่านประวัติเขาจะบอกว่าเวลาเขาคิดเนี่ย คิดอะไรได้เนี่ย เขาทำสมาธิ
เขาคิดทีละอย่างใช่ไหมคะ
ทำสมาธิเสร็จปุ๊บมันมีภาพพุ่งขึ้นมา
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นนิมิตขึ้นมานิมิตเรื่องคอมพิวเตอร์ก็ดีเรื่องอะไรก็ดีที่เขาเห็นเนี่ยเห็นภาพเนี่ยตรงเนี้ยมันเกิดจากอำนาจจิตเหมือนกัน เหมือนไอน์สไตน์อย่างเงี้ยคิดทฤษฎี อื่นๆมาได้เนี่ยก็คือเกิดจากตรงนี้เหมือนกันตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันส่งผลต่อความครีเอทีฟ อย่างเช่นเหมือนกับเออสมมุติว่าเรากำลังคิดงานบางอย่างเนี่ยเราคิดไม่ออกเนี่ยบางทีไปทำสมาธิทำไมมันถึงคิดออก ตรงเนี้ยมันมันมันเป็นความเป็นทิพย์ของของจิต มันมันเกี่ยวส่งผลเกี่ยวกับสัญชาตญาณด้วยนะฮะ สมมติสัญชาตญาณในการลงทุนของเราสมมุติ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าเราเป็นนักลงทุนเนี่ย บางทีเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวเนี้ย สมควรจะ
ลงทุนหรือไม่
เล่น ลงทุนหรือไม่ลงทุนเนี่ย
ซื้อไม่ซื้อดีอ่า
ตรงเนี้ย สัญชาตญาณตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับอำนาจพลังจิตด้วย เพราะจิตตรงเนี้ยถ้าพัฒนาไปมากๆถ้ามันถ้ามันเกิดกระแสที่มันหนาแน่นพอเนี่ยเขาจะเรียกว่ามันจะเกิด
อย่างรู้เหรอ
ฌาน ใช่ใช่มันจะเกิดฌานขึ้นมาแล้วในทางพุทธเนี่ย
<laughs> จริงเหรอคะ ฌานคืออย่างรู้เหรอ
ฌานก็คือเหมือนกับระดับสมาธิเนี่ยที่มันสะสมมากขึ้นทับถมทับถมมากขึ้นเนี่ยมันจะเกิดญาณขึ้นมาญาณตรงนี้ก็คือสิ่งที่มันเหนือ
ค่ะ ค่ะ ฌานแล้วก็เป็นญาณ
ใช่ครับสิ่งที่มันเหนือเหนือคำอธิบายของมนุษย์เนี่ยแหละมันจะเกิดขึ้นมาเองโดยโดยที่ไม่ไม่ต้องไปหาแสวงหาอะไร
คุณพระสินพูดนี้คนชักจะสนุกใหญ่แล้ว
ฮะ
จริงๆเหรอ
คือ
ตั้งสมาธิอย่างเดียวเนี่ยนะ
คือตรงตรงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับเอ่ออยู่เหมือนที่บอกฮะว่าศาสนาพุทธมีศีลสมาธิปัญญา
ค่ะ
เมื่อเมื่อเป็นคนดีแล้วแล้วก็พัฒนาจิตด้วยการทำจิตด้วยสมาธิให้ตั้งมั่นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญญา
ค่ะ
ทีนี้ปัญญามันมีหลายๆแบบ ปัญญาทางโลกมันก็เกิดได้อย่างเช่นทำสมาธิแล้วเกิดสมองดี เรียนรู้อะไรได้เร็วพวกนี้ปัญญาทางธรรมที่มันเป็นทิพย์ขึ้นมามันก็เกิดได้ รู้เห็นอดีตชาติอะไรต่างๆ
อือฮึ
เอ่อเหมือนที่เราเรียกกันว่าอย่างรู้อดีตอนาคตพวกนี้อีกส่วนนึงก็คือปัญญาที่เป็นปัญญาทางปรมัตถ์
ค่ะ
ก็คือเกิดการเข้าใจ เข้าใจในสัจธรรม
ค่ะ
แล้วก็